สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เช้านี้คนเกษตรมือใหม่ ก็จะมา พาเพื่อนๆมาดูทุเรียนต้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนต้นที่ผมได้ตัดแต่งกิ่งไปเมื่อให้ให้ไปเมื่อวันก่อนนะครับ ตัดแต่งกิ่งไปเมื่อวันก่อนนี่นะครับ วันนี้ หลังจากตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะครับ เมื่อวานตอนเย็นๆนี่นะครับเพื่อนๆงานเข้านี่ครับ วันนี้เจอ ยอดหักเลยนะครับเพื่อน ยอดหักเพราะว่าลมนะครับ น่าจะเป็นลมบ้าหมูนะครับเพื่อนนะ ไม่รู้มายังไงนะครับ หักหักลงประมาณน่าจะห้าสิบเซนได้นะครับอ่า ต้นนี้นะครับต้นนี้ผมได้ตัดยอดไปแล้วนะครับนี่นะครับ ตัดยอดตรงนี้นะครับนี่ ตัดเมื่อปีกว่าปีนิดๆนะครับผมตัดไปแล้วนะครับ ตรงนี้ที่ตัดไปเพราะว่า เป็นด้วงนะครับด้วงมาเจาะยอดนะครับเพื่อนนะเนี่ย ก็เลยจำจำจำเป็นต้องตัดแล้วก็ถือเป็นการตัดยอดนะครับ แต่มันก็โตนะครับเพื่อน มาวันนี้หลังจากตัดแต่งกิ่งให้นี่นะครับ เจอเลยลมนะครับ เพราะว่าที่ผมตัดให้เพราะว่า กลัวว่ากิ่งเขาจะหักนะครับกิ่งพวกนี้อันนี้แมลงค่อมทองเห็นไหมครับเนี่ยแมลงค่อมทองอ่านี่นะ เอาออกนะครับ อ่า หลังจาก ตัดแต่งกิ่งให้ก็อ่าโปร่งนะครับโปร่งขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นการลู่ลมนะครับแล้วก็เป็นการกระตุ้นนะครับกระตุ้นให้โตนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะครับเพื่อนๆนี่นะเดี๋ยวผมเอาบันไดมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวขยับบันไดก่อนนะครับ ไม่ถึงนะครับเพื่อนๆ อ่ะขึ้นไปดูกันนะครับ อ๋อเจอเลยครับเจอลมครับเพื่อนๆนี่ครับ ลมครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยกิ่งหักนะครับ เนี่ย ยาวเลยครับเพื่อนประมาณอ่าน่าจะเกือบห้าสิบเซนห้าสิบเซนได้นะครับเพื่อนนี่นะ อ่าวันนี้ก็ ก็จะตัดออกเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับตั้งหลักดีๆก่อนครับ อ่า นี่เป็นการตัดยอดรอบสองนะครับเพื่อนๆก็สาเหตุจากลมนะครับลมมันพัดนะครับ อ่าการตัดยอดนะครับเพื่อนๆ ผมจะตัดตรงนี้นะครับ อ่ากิ่งนี้คงจะไม่ได้นะครับเพื่อนเนี่ยกิ่งนี้ที่จริงกิ่งนี้มันมันสวยนะครับเนี่ย อ่าสวยอยู่แต่ แต่เขาหักตรงนี้นะครับหักตรงนี้เลยนะครับมันมันมันหมิ่นเหม่นะครับเพื่อนหมิ่นเหม่เกินไปนะครับก็คงจะไม่เอานะครับไม่เอากิ่งนี้ อ่าแล้วก็กิ่งนี้ก็จะไม่เอานะครับอ่าเป็นกิ่งเล็กนะครับ อ่าทีนี้ผมจะต้องมากิ่งนี้นะครับเพื่อน กิ่งนี้น่าจะน่าจะดีกว่านะครับ ผมจะตัดตรงนี้เลยนะครับเพื่อนตัดตรงนี้นะครับตัดเลยนะครับเพื่อนนะ อ่าตัดเลยครับ นี่นะครับ ตัดออกเลยนะครับเพื่อน โอ้ลมครับเจอลม ตัดก็สูงหน่อยหน่อยนึงนะครับเพื่อนนะตัดเฉียงๆนะครับ โอ้ไปแล้ว หล่นลงไปแล้วครับเพื่อน นี่นะครับตัดแล้วนะครับเพื่อนนี่นะ เดี๋ยวให้กิ่งนี้ขึ้นนะครับ <laughs> รอบสองเพราะลมนะครับเพื่อน อ่าเดี๋ยวตัดแล้วก็ต้องอ่าใช้ปูนนะครับเพื่อน เนี่ยปูนแดงนะครับเตรียมมาแล้วนะครับเนี่ยปูนแดงนะครับ ทำให้มันเหนียวๆหน่อยนึงนะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับนะครับ เนี่ยทาไว้นะครับเพื่อนกันเชื้อรานะครับ ช่วยได้นะครับ ทาหนาๆหน่อยนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยป้ายไว้เลยนะครับ ป้องกันเชื้อรานะครับ ลงไป ดูก่อนนะครับเพื่อนสูงนะครับ โอ้ย เจอรอบนี้ก็หนักนะครับเพื่อนๆ แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเป็นการตัดยอดรอบสองนะครับเพื่อนๆเนาะ <laughs> อ่านี่นะครับ หักนะครับ หักพอลมนะครับเพื่อนนี่นะ หักเลยนะครับนี่ อ่าไม่เป็นไรนะครับเพื่อนตัดแล้วนะครับ เรียบร้อย นี่นะครับ ตัดออกนะครับเอากิ่งนี้แทนนะครับเพื่อนๆนี่นะ ก็ ยอดก็ดีอยู่นะครับใบใบดูสมบูรณ์ดีนะครับเพื่อนนะ อ่านี่นะครับเพื่อนๆมันก็ดีไปอย่างนะครับ ตัดยอดรอบสองเนี่ยมันก็จะเป็นการกระตุ้นนะครับกระตุ้นให้กิ่งก้านมันโตนะครับให้มันลงมาโตข้างล่างนะครับเพื่อนเนาะ อ่านะครับผม อ่า อ่าคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ โดนลม ลมน่าจะเป็นลมบ้าหมูนะครับเพื่อนๆนะ ลมไม่รู้ว่าบ้าหมูหรืออะไรนะมันพัดแรงเราก็ไม่รู้ครับตอนเย็นๆนะครับ มาดูตอนเช้านี่ก็เรียบร้อยนะครับก็จำใจตัดนะ นะครับเพื่อนๆไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเขาก็โตขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมคนเกษตรมือใหม่ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ